นิยายฟังเพลิน เรื่อง คุณหนูตกอับกับนายสุดฮ็อต ตอนที่สอง รอยร้าวจากอดีต วันเวลาผ่านไป แฮริน เริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่มากขึ้น แม้จะยังไม่ชิน กับความเหนื่อยล้าในการเสิร์ฟอาหาร ล้างจาน หรือแม้แต่ต้องยืนทั้งวัน แต่เธอเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง โดยไม่รู้ตัวเลยว่า มีใครบางคนเฝ้ามองเธอจากมุมมุมหนึ่ง ของร้านมาตลอด มินแจ ยืนพิงเคาน์เตอร์ครัว มองแฮริน ที่กำลังจัดจานกิมจิอย่างตั้งใจ เธอยังไม่รู้ว่าหัวใจของเขา เริ่มสั่นไหว ตั้งแต่วันแรกที่เจอ แต่เขาก็รู้ดีว่า แฮริน ยังคงมีบางอย่างในใจ ที่ปิดซ่อนไว้อย่างแน่นหนา เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ร้านกำลังจะปิด แฮรินนั่งซึมอยู่มุมหนึ่งของร้าน มือเธอกำสร้อยคอเส้นเล็กๆไว้แน่น มินแจเห็นดังนั้น จึงนั่งลงข้างเธอ เหนื่อยเหรอ เขาถามด้วยเสียงนุ่ม เธอส่ายหน้า แต่สายตาเหม่อลอย บางทีฉันก็คิดถึงชีวิตเก่า เธอหลุดพูดออกมา ทั้งที่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องนี้กับใคร มินแจนิ่งไปไม่คาดคิดว่า เธอจะเปิดใจ เขาแค่เงียบฟัง โดยไม่ขัดจังหวะ เคยไหม ต้องตื่นขึ้นมา แล้วไม่รู้ว่า ตอนเช้าจะมีข้าวกินไหม จะมีคนมาเอาของจากบ้านไปอีกหรือเปล่า ฉันเคยมีทุกอย่าง บ้านหลังใหญ่ เพื่อนมากมาย แต่สุดท้าย ทุกคนก็หายไป เหลือแค่ฉันกับแม่ และคำถามว่า เราเคยมีความหมายสำหรับพวกเขาหรือเปล่า มินแจ ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้แฮริน ทุกคนมีอดีตที่อยากลืม และบางเรื่องก็เจ็บ จนไม่อยากพูดถึง แต่วันนี้ เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ แปลว่า เธอเข้มแข็งกว่าที่คิด แฮรินมองเขาอย่างแปลกใจ ไม่คิดว่า มินแจ จะพูดแบบนี้กับเธอมาก่อน แต่ขณะที่เธอกำลังจะรู้สึกอบอุ่น เสียงกระดิ่งประตูร้านก็ดังขึ้น เซระยองปรากฏตัว พร้อมกับเสียงส้นสูงกระแทกพื้นไม้ เธอมองแฮริน ด้วยแววตา เยาะเย้ย อุ๊ย ยุนแฮรินจริงๆด้วย ฉันนึกว่ามองผิดซะอีก ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคุณหนูตระกูลยุน จะมาทำงานล้างจานแบบนี้ แฮรินกำมือแน่น ไม่ตอบโต้ใดๆ แต่มินแจ ยืนขึ้นมาปกป้องทันที เธอเป็นพนักงานของที่นี่ ถ้าคุณไม่มีธุระอะไร ขออนุญาตเชิญกลับครับ เซระยองมองมินแจ อย่างเจ็บใจ เพราะชายหนุ่มที่เธอแอบหลงรัก กลับยืนข้างผู้หญิงที่เธอเกลียดที่สุด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการเยาะเย้ย คือสายตาของเซรยอง ที่เหมือนรู้บางอย่างเกี่ยวกับแฮริน มากกว่าที่ใครคิด ระวังไว้นะแฮริน คนเราถึงจะล้มแล้วเริ่มใหม่ได้ แต่บางอย่างจากอดีต ถ้าเปิดเผยขึ้นมา มันก็อาจพังไปหมด เสียงกระซิบสุดท้ายของเซรยอง เหมือนมีมีดซ่อนอยู่ในน้ำเสียง หลังจากเหตุการณ์ในร้านวันนั้น บรรยากาศระหว่างแฮรินกับมินแจ ก็เริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขากลายเป็นคนที่เธอรู้สึกปลอดภัย พอที่จะพึ่งพิง แม้จะไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่สายตาและการกระทำของเขาทำให้เธอค่อยๆละลายกำแพงที่สร้างไว้ แต่คำพูดของเซรยองยังคงก้องอยู่ในหัวของแฮริน บางอย่างจากอดีต ถ้าเปิดเผยขึ้นมา มันก็อาจพังไปหมด เธอไม่รู้ว่าเซรยองรู้เรื่องอะไร หรือแค่ขู่เธอเฉยๆ แต่ความหวาดระแวงเริ่มเกาะกินใจ ในขณะเดียวกัน แฟนคลับของมินแจกลุ่มหนึ่ง เริ่มสังเกตเห็นว่าแฮรินและมินแจ ดูใกล้ชิดกันมากเกินไป โดยเฉพาะยูมี หัวหน้ากลุ่มแฟนคลับที่ค่อนข้างมีอิทธิพลในหมู่สาวๆ ที่หลงไหลในมินแจ เธอเริ่มปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับแฮริน ว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบจับคนดัง และแอบถ่ายรูปแฮรินตอนทำงานในร้าน ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย พร้อมแคปชั่นเหน็บแนม อดีตคุณหนูตกอับ ผันตัวเป็นพนักงานเสิร์ฟ แอบใกล้ชิดกับเจ้าของร้านสุดฮอต ข่าวลือนั้นเริ่มแพร่กระจายออกไป ทำให้ลูกค้าหลายคนมาที่ร้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่ใช่เพราะรสชาติอาหารอร่อยอีกต่อไป วันหนึ่ง หลังร้านปิด แฮรินนั่งพับผ้าเช็ดมือที่หลังร้าน มินแจเดินเข้ามาพร้อมโทรศัพท์ในมือ และใบหน้าเครียด แฮริน เรื่องข่าวลือพวกนี้ ฉันเพิ่งรู้มาจากซอนอา ที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้าน แฮรินเงยหน้าขึ้น สีหน้าหนักแน่น ไม่เป็นไร ฉันชินแล้วล่ะ ตอนบ้านล้ม แม่ฉันก็ถูกคนพูดถึงหนักกว่านี้อีก มินแจนั่งลงข้างเธอ วางโทรศัพท์ไว้ข้างๆ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว คำนั้นทำให้หัวใจแฮรินเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย แต่ก่อนที่เธอจะได้ตอบอะไร เสียงเคาะประตูดังขึ้น ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าประตูร้าน เขาดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดา แต่มินแจจำหน้าเขาได้ทันทีฮยอนซอก มินแจพูดออกมาด้วยความตกใจ แฮรินขมวดคิ้ว ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ฮยอนซอกมองมาที่แฮรินอย่างสนใจ สายตาแปลกๆ ทำให้เธอรู้สึกหนาวสันหลัง ฉันมาทวงบางอย่างที่มินแจเคยสัญญาไว้ น้ำเสียงของเขาเจือแววคุกคามจางๆ และชื่อนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้น ของความลับที่แฮรินยังไม่รู้ เกี่ยวกับผู้ชายที่เธอเริ่มรู้สึกดีด้วย ขอบคุณที่รับชมรับฟัง เมื่อฮยอนซอกปรากฏตัวขึ้น เขามาทวงอะไรกันแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป ในตอนที่สาม ขอบคุณค่ะ